ก็โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็สวัสดียามเย็นเพื่อนก่อนเลยนะครับผมแหม เป็นไงครับ อยู่กับธรรมชาติครับเพื่อนๆวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ กับข้าวมะลินะครับ พอแปลงนี้20 กว่าไร่เลยเรามาลง1คันก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยย้ายพวก คันนั้นเข้ามาช่วยเรานะครับ เกี่ยวง่ายเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เหมือนข้าวตั้งนะฮะกระดกข้ออันนี้น้ำท่วมนะฮะเป็นทุ่งน้ำท่วมนะครับ แล้วน้ำเพิ่งลดนะฮะแล้วข้าวก็ยุบตามน้ำแต่คือเขากระดกไง ก็ถือว่าดีอยู่อ่ะ แหมแสงสวยจัด ก็ข้าวเป็นข้าวมะลินาดำนะครับเพื่อนๆนี่ ก็นะเขาเอาข้าวปลูก1เกวียน ก็เดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวปลูกก็เทให้เขานะครับ แต่คลิปนี้ผมถ่ายไม่จบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องวิ่งย้ายรถเนาะเนี่ยวันนี้ก็เพิ่งมีเวลาถ่ายคลิปนะฮะ เพราะว่า ซัดเอง มาแทบทั้งวันเลยนะครับ เนี่ยข้าวเนี่ยหมูหมูเลย <laughs> ดีแล้ว มันได้กินหมูมั่งเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้โห ถ้าฟังจากน้ำเสียงผมจะรู้ว่าโอ้โหอิดโรยนะครับ ข้าวนาปีเงี้ย พวก แอลกอฮอล์นี่ก็ มีดื่มบ้างนะครับแต่ก็ไม่หนักเหมือนที่ว่าก่อนลุยนาปีเพราะเราต้อง save ตัวเราเนี่ยเช้าเราต้องทำงานนะครับ กลับไปค่ำมืดดึกดื่นยังไงต้องเช็ครถไว้เช้าออก2 โมงเริ่มออกแล้ว ไปครับเพื่อนๆเราขึ้นมาดูด้านบนบ้านนะฮะ ข้าวไหลครับผม ไหลดีนะครับเนี่ย นี่ทำไมลวกน้ำนะแจ๋วเลยนะฮะ เกี่ยวแป๊บๆจะเป็นเกวียนเลยนะครับ เพื่อนดูข้าวไหล สุดนะฮะ นะครับ ทุ่งนี้งูชุมนะครับงูเห่าอ่ะ ต้องระวัง แปลงนี้ที่จ่าบอมเอาขี้ดินขว้างงูเห่าแล้วก็ พองูแผ่แม่เบี้ยอย่างงี้วะจ่าบอมเอาดินเหนียวขว้างปั๊บพองูหงายท้องไปเปล่าวิ่งเข้าไปตี ใช้ได้สูตรนี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายแค่นี้เนาะพอประมาณเนาะเพื่อนๆนะเข้ามาพูดคุยกันว่างั้นนะ เอาแค่เขาปลูกก็เดี๋ยวผมต้องไปย้ายจ่าบอมลงอยู่10 ไร่รวมเสร็จแล้วแหละครับ นะครับดูเรื่อยๆ ก็แบบนี้เดินสบายครับเพื่อนๆเรียบแล้วก็ไม่สะเทือน ข้าวล้มเกี่ยวง่าย ไปนะน่าจะขึ้นไปเทข้าวปลูกออกไม่ขึ้นเทได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะให้โอเทข้าวปลูกก็จะข้ามไปกลางคะนากัน มีคนบ่นบอก ไฟไม่แก่ข้างหลังสว่างกว่าไฟหน้าอีกอะจัดมาให้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวถ่ายให้ดูสักระยะหนึ่ง เนาะใกล้จะค่ำแล้ว อ๋อตอนนี้เราลงมากลางคะนาแล้วนะครับเทข้าวปลูกเสร็จ ไอ้ที่ดังแก๊กแก๊กแก๊กไอ้เขี้ยวข้างปากไปโดนกับแผ่นเลสปิดแก้มนะเดี๋ยวผมต้องดัดใหม่ยังไม่ได้ดัดเกี่ยวไปก่อนไม่อยากจอดทำ ยังเกี่ยวได้นะมันไม่ใช่จุดใหญ่อะไร พยายามไม่จอดน้อยที่สุดอะนะปีเพื่อน มีอะไรก็ทำที่บ้านถ้ามันไม่ได้ว่าร้ายแรงคือแบบไม่ได้ส่งผลต่อการเกี่ยวอะไรเงี้ยนะ เอาไว้เอาที่บ้านหรือก็ตอนเทข้าวก็วางกันไป ไหลดีแท้ ข้าวค่อนข้างเกี่ยวง่ายนะครับ อะ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มมาแล้วเราใส่2ดวงตรงนี้แต่ฟิวน่าจะขาดเมื่อเช้าผมติดมา ตอนลากมาน่าจะเป็นเกาะต้นไม้อะเพื่อนเดี๋ยวดูแก้ไขใหม่เกี่ยวไปก่อน อันนี้ จะสว่างกว่าครั้งที่แล้วเยอะแล้ว นะครับมาเรื่อยๆครับ ข้าวต้นกรอบเลยนะเพื่อนๆกรอบแก๊บกรอบแก๊บเลยนะครับ อ้าวมาครับ โอ้ย ไวไปหน่อยไวไปหน่อย ยังไม่คุ้นชินยังไม่คุ้นชินกับขากล้องนะ โอ้โหออกไปแล้ว อันนี้จะแน่นกว่าอันแรกนะครับ มาเดี๋ยวพอประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาจ่าบอม เดี๋ยวทิ้งให้พี่โออยู่คนเดียวไปก่อน ก็ราคาช่วงนี้อยู่ที่ ทีแรกจะแตะ 9,000 แล้วหย่อนลงมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ 88 สวยๆ โอ้โหใบเข้าตา ก็ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เท่านี้นะฮะ โอ้ ไม่ไหว ออง ก็เดี๋ยวช่องของเราก็สถานการณ์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ เรื่องคลิปเรื่องอะไรก็จะกลับมาถ่ายแบบเต็มที่เหมือนแต่ก่อนนะครับ คือตอนนี้ก็ขอเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเกี่ยวเองครับผม โอเคครับเพื่อนๆ นะใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกับช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามผมเสมอมานะครับผม ก็บางทีผมพูดอะไรดีไม่ดีออกไปก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ บางทีมีสาระบ้างไม่มีบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามฮะสวัสดีครับผม วิวสวยแค่แป๊บเดียวเองครับผม มืดไปแล้ว <laughs> ก็วันนี้อยู่ที่บ้านวันสุดท้ายครับ พรุ่งนี้ลุยนาทุ่งละ หนีครับให้จ่าบอมอยู่กับพี่พรไปก่อน คืนนี้เต็มคะเน็ตเลย ต้องเอาให้เสร็จครับ